มาโอเคสวัสดีครับไม่ต้องอยู่ Dayzxc ครับหนึ่งก roblox เนี่ยมันมีชื่อว่า Last Dawn นะซึ่งแบบนี้จะเหมือน map ที่เออเออทำไมคอกูแหบวะโอเค map นี้มันจะเหมือน map ที่มีชื่อว่าเออ Gut and blackpowder นะแต่เพียงแค่เปลี่ยนจากสงครามนโปเลียนเป็นสงครามกลางเมืองอเมริกาที่มีซอมบี้เฉยๆอืมนี่แหละนะครับซึ่งเออระบบ gameplay ก็ ไม่ไม่ต่างกันหาเหวอะไรไอ้มีดาบยาวแต่มันยาวกว่าเฉยๆอ่ะโอเคไหมนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ ไปเล่นเลยนะคือมันไม่ได้จะเล่นแบบเป็น map เป็น map ไม่แต่อันนี้มันจะเหมือนเล่นแบบเป็น wave ของมันนะนะเป็นละรอบละรอบของมันซึ่งถ้ากูอยากกระโดดไปล่ะอ่ะได้โอเคโอเคนะครับผม โอเคมาอยู่ในนั้นอยู่ในเราไม่เล้าใจว่ะไปอยู่ในนี้ดีกว่า โอเค โอ้มันก็เยอะอยู่ฮะอ่ะยิงไปสุ่มๆนี่แหละ โอ้ เสียงค่อนข้าง creepy ใช้ได้เลย โอเค มา เออ โดนไหมวะ ไม่รู้แต่จะมาหากูแล้วกันนะ โอเค โอ้เชียละ อืมขอบคุณเพื่อนที่ยิงปืนใหญ่โอเค เอา โอเคมา reload reload ช่วงนี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็เออผมไปธรรมศาสตร์ Open House นะครับไป Open House ธรรมศาสตร์ อารมณ์เหมือนกูไปเที่ยวมากกว่าเอาตรงนะเพราะว่าเออคนมันเยอะนะแล้วกูก็ว้ายว้ายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยไปผมไปสักประมาณสองวันนะคือวันศุกร์กับวันอาทิตย์นะแล้วก็วันวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นี่คือวันผมไปแล้วกลับนะ นั่นแหละซึ่งเออหลังจากกลับมานะกูก็แม่งพักผ่อนยาวเลยนะครับแล้วก็กะจะทำคลิปนะครับแต่เวลายังไม่ลงตัวสักทีนะเพราะผมต้องไปเคลียร์งานเคลียร์นู่นนี่นั่นเออไม่ก็ติดเกมไม่ไม่ไม่ผมน่าจะไม่ติดเกมนะผมไม่ได้ติดเกมอ่าใช่ใช่เชื่อผมเชื่อผมนะครับเชื่อผม
One hour later.
วงเหมือนแม่งจะแตกฮะ เออ โอเคมาวงแตกเรียบร้อยแล้วมันเหลือกี่ตัวเนี่ยพวกนี้เนี่ย คือถ้าผมพูดอะไรแบบ รู้สึกแบบพูดกูพูดสำเนียงแปลกๆก็ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าเออกูตื่นนะครับแล้วเสลดแม่งติดคอกูนะครับตื่นเสลดกูเพิ่งตื่นเสลดเสลดติดคอกูตอนเช้านะครับกูไม่ได้พูดอะไรเยอะเสลดมันจะเยอะมันพิเศษ คอกูก็เลยเสียงเวลากูพูดมันก็เลยจะดูแบบ แปลกๆนั่นแหละเออฟันมันฟันมันสวยเออ ยิงมันเออนี่แหละ มาครับเวฟที่ยี่สิบห้า หนักกว่าเดิมนะยี่สิบสี่พอได้ยี่สิบห้ากูน่าจะพอเลยนะพอเล่นเล่นเลยนะ คือผมมาเล่นแบบเล่นๆเฉยๆเพราะว่ากูไม่มีคอนเทนต์มีแหละแต่ว่ามันอาจจะต้องอัดนานกว่านี้นะครับแล้วตอนนี้มันเวลาประมาณสัก เจ็ดโมงนะครับผมผมต้องรีบไปโรงเรียนด้วยวันนี้วันพุธนะครับผมอืม ตามนั้นนะ อุ้ยเชี่ยกูไม่น่ายิงก่อนเลย อืม รู้สึกว่าปืนมันเหมือนจะยิงทะลุได้นะถ้ามันซ้อนกันนะไม่เป็นไรแต่อย่าอย่ากันเถอะ อย่าดีกว่านะครับป้องกันตัวไว้ก่อน อืมมานี่โอเค มาดูดิว่าจะไปถึงกี่ wave ถ้า wave หน้าชนะนะผมก็จะพอนะพอเลยนะเกมนี้น่าจะไม่ได้ตัดอะไรเยอะแหละมั้ง โอเค มาอืมโอเค อยากลองใช้ดาบอ่ะมาใช้ดาบกันนะครับผมว่าเป็นยังไง อืม อืม มา มาดิมาดิ มาดิ มาดิ อืมอุ้ยเหี้ย อืมเอออุ้ยมันจะมันจะกอดผมมันอย่ากอดมึงขาดความอบอุ่นเข้าใจเพื่อนแต่มึงจะกอดกูตอนนี้ไม่ได้ เออ เออ เอออุ้ยเหี้ยวายวายวายชิบหายชิบหายเพื่อนชิบหายละชิบหายละกูต้องรีบไปละ เชี่ย แม่งมัวแต่ไปฟัน เวียน ปืนใหญ่ reload เออ โอ้ย reload ปืนใหญ่ยังเพื่อน ถ้ากูอยากจะยิงกูต้องทำไงวะ อ่ะฮะ เอาลูกเอาก้อนขี้มาหนึ่งก็คือปืนลูกปืนใหญ่แล้วก็ใส่ กูจะใส่ยังไงเนี่ยโอเคช่างแม่งครับใส่ไม่ได้แล้วก็ไปหายิงพวกนี้แหละ เชี่ยเกือบแล้วกู โอเคมาเหลืออีกสามตัวนะครับ เออสวย มา เค wave ที่ยี่สิบห้าเสร็จแล้วนะก็ใช่แหละผมว่ามันน่าจะไปเป็น wave อย่างนี้แต่ว่าแบบ คืออาจจะบวกกับที่ปืนมันแรงด้วยไงเออ อาจจะเป็นที่ว่าปืนมันแรงคือยิงทีนึงมันทะลุเลยอะนั่นแหละนะครับก็ตามนั้นนะแล้วก็ตอนนี้มันเจ็ดโมงจะสี่สิบแล้วโอเคไปนะครับปิดคลิปปิดคลิปนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่จะ ทุยจะไม่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผมบ๊ายบาย